สวัสดีครับนะครับ ผมอาจารย์โด้นะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการ นำสเกล Blues ไปใช้ในเพลงป๊อปทั่วๆไปนะครับ มีคนถามผมมาเยอะมากๆเลยนะครับ ว่าจะทำยังไงให้โซโล่ในเพลงป๊อปทั่วๆไปเพลงตลาดทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ให้มันมีติดกลิ่น Blues ออกมาได้นะครับ ผมก็เลยจะยกตัวอย่างจากคลิปนี้ให้ดูแล้วกันนะครับนะฮะอย่างแรกเลยนะครับ ผมจะยกจากตัวอย่างจากคีย์ C เนี่ยแหละนะครับนะฮะก็คอร์ดจากคอร์ดพื้นฐานที่ผมให้เล่นตอนขึ้นต้นไป มันก็จะมีคอร์ด C นะครับ A minor D minor 7 หรือ D minor ธรรมดาก็ได้หรือ G หรือ G7 ก็ได้นะครับนะผมนะฮะเนี่ยนะครับทางเดินคอร์ดง่ายๆนะครับลองฟังดูนะครับลองฟังเสียงคอร์ดได้ออกคอร์ดป้าย C C major 7 หรือ C ก็ได้ครับนะครับ A minor D minor เห็นไหมครับ แล้วก็ G นะครับ ลองฟังอย่างนี้ให้ชินก่อนนะครับเนี่ย พอทำอย่างนี้ให้ชินแล้วฟังเสียงคอร์ดนะครับ C A minor D minor G นะครับเนี่ยนะครับ น่าคิดว่าคอร์ดพวกนี้นะครับ ผมว่าน่าจะเจอกันในเพลงทั่วๆไปนะครับ เพลงป๊อปทั่วๆไปนะครับที่เราเคยฟังกันอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ผมเลยยกตัวอย่างทางเดินคอร์ดนี้มาให้เล่นให้ดูกันนะครับ โอเค อย่างแรกเลยเดี๋ยวเราจะมาลอง ฟังกันดูนะครับว่าผมจะเล่นมันออกมาเป็นยังไง อย่างแรกเลยนะครับ เพลงป๊อปโดยส่วนมากมันจะใช้สเกล major ในการเล่นนะครับสเกล major ในการเล่นก็จะเป็นยังไง ผมจะให้เล่นดูก่อนนะครับ ผมจะขึ้น ทางนิ้ว C major pentatonic แบบ ที่แบบว่า เล่นแบบเชื่อม position ให้ดูนะครับ ผมจะขึ้นให้ดูนะ เนี่ยนะครับทางเดิน ทางสเกลเนี้ยนะครับเป็นคือ C major pentatonic แบบเชื่อม position ที่ผมนิยมใช้นะครับลองดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้เข้ากับ backing track นะครับลองดูก่อนลองดูครับยังไม่ออก blues นะลองดูก่อน เห็นไหมครับเนี่ยใช้ทางสเกลทางนี้ครับ เนี่ยครับ C major pentatonic เนี่ยครับ นะครับเนี่ยพอเล่นได้นะครับเนี่ยครับแล้วก็ลองใช้สเกลนี้ให้คล่องกับ ทางเดินคอร์ดนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะบอก backing track ไว้ให้ใน description ด้านล่างแล้วกันนะครับว่ามันมี backing track ไว้ฝึกอย่างครับนะครับเนี่ยครับก็คือเป็น C major pentatonic อย่างเงี้ยนะครับไปเรื่อยๆนะครับเล่นอย่างนี้ไปก่อนแต่ผมจะพบว่าในบางท่อนเนี่ยนะครับผมชอบที่จะใช้ C minor pentatonic นะครับ C minor pentatonic หรือ C minor blues เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ลองดูนะครับว่าเล่นมันออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาลองดู C minor pentatonic ก่อนนะครับลองดู นะครับพอเป็น C minor blues ก็ครับก็จะใส่อย่างนี้เข้าไป เนี่ยนะครับเราก็จะได้เห็นไหมครับผมจะชอบมักจะใช้กับคอร์ด D minor แล้วก็ G7 นะครับแต่ส่วนนี้ผมจะเล่นบน G C คอร์ด scale C minor blues เนี่ยนะครับ เล่นบน คอร์ด G7 ให้ฟังแล้วกันนะครับแล้วนอกนั้นผมจะใช้ C major pentatonic นะครับเป็นทางที่ผมให้กันลองดูนะครับ ไป นะครับ C major pentatonic ดู แล้วผมใช้ C minor blue นะครับจะสังเกตว่า มันจะเริ่มติดกลิ่นบลูมากขึ้นเห็นไหมครับโดยที่ผมใช้ C minor บนคอร์ด G7 เห็นไหมครับใช้สเกล C minor บนคอร์ด G7 นะครับ C minor blue เนี่ยนะครับทีนี้ผมจะเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ดูจากรูปนะครับผมจะเล่น C minor blues นะครับ แล้วก็เพิ่มตัวนี้ ตัวในจุดสีแดงที่เป็นตัว E เนี่ยนะครับมันคือเขาเรียกว่า major third นะครับมันนิยมใช้กับ ท่อนที่ใช้กับ G7 แล้วเล่น C minor blue นะครับ นึกออกไหมครับเนี่ยสำเนียงมันจะออกเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูใหม่นะครับ C A minor D minor ผมจะใช้ C major pentatonic แล้วก็ ลอง G7 ผมใช้ C minor blues นะครับ ลองดูนะครับ อีกทีนะ ต่อไปด้วยนะครับ C minor blue C major third เห็นไหมครับเนี่ยนะครับ มันก็จะสามารถ สร้าง เขาเรียกว่า เพลง เสียงธรรมดาให้ออกเป็นบลูได้ตรงช่วงคอร์ด G7 เนี่ยนะครับ ผมอยากให้คุณ ลองเอามาใช้ดูนะครับ ผมว่า ลองย้อนกลับไปดูสคริปต์ผมคิดว่าน่าจะทำให้เข้าใจได้จากตรงนี้นะครับเนี่ยครับก็คือใช้จากเพลงใช้จากคอร์ดทั่วๆไปเนี่ยนะครับ แต่ว่าบนคอร์ด G7 ผมจะเปลี่ยนมาเป็น C minor นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ยังไงฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับพร้อมคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ